V-Cross เข้าใหม่คันนี้ สามจุดศูนย์ Z เพชรเทนะครับ เป็นตัวท็อปสุดขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ กับ Isuzu Dmax V-Cross วันนี้จัดให้แล้วนะ นั้นได้เป็นเกียร์ออโต้ขับ สี่ นะ และสีเดิมอย่างบางเนี่ยเดี๋ยวผมเคาะให้ดู เป็นไงตึบๆนะครับ โลโก้ V-Cross ครบๆคันนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติตัวท็อปสุดนะครับ สีเทา เบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ แล้วตัวเบาะเป็น two-tone นะครับ แล้วก็สลักที่บอกว่า V-Cross แบบนี้นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะ เป็นปี สองพันสิบแปด พวงมาลัยเป็น Full Multi Function มีล็อกความเร็ว มี cruise control ช่วยชะลอลงทางลาดชันมีให้หมดนะครับ หน้าจอ navi นะครับ แอร์ออโต้เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นะครับ โหมดการขับขี่เป็นไง two high four high และ four low นะครับ แล้วก็แน่นอน V-Cross เนี่ยมันเป็นตัวท็อป สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้อยู่ผมเนทอโต้แน่นอนอยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิม วันนี้ผมจัดให้แล้วนะ รถที่ต้องบอกว่าไม่คิดว่าเอาเข้ามาแล้วจะขายดีนะครับ วันนี้ก็จัดมาให้เป็นคันที่สามแล้วนะ เราคันแรกเป็นสีนี้นะ มาแป๊บเดียวไปนะ รอบนี้ซื้อมาสองคันนะ สีขาวแล้วก็สีเทาแล้ววันนี้อยู่กับ Isuzu Dmax V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ Z Prestige โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ ปี สองพันสิบแปด นั้นเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโล ไมล์แสนสองนะครับ ราคาเสนอขาย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแปดเก้า ราคาดีราคาเดิมนะครับ ไม่ต้องรอช้ามาชมเลย รู้ไหมปีแล้ว เจ็ดแสนปลาย วันนี้เหลือ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท D-Max V-Cross ได้ D-Max สี่ประตู ตัวสูงขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้านะครับ โปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ชุดแต่งด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนนะครับ กระจังนะ กระจังบนนะครับ แล้วคิ้วฝากระโปรงเนี่ย บ่งบอกความเป็น V-Cross เลยนะ เพราะว่าถ้าเป็น V-Cross สีจะเป็นสีนี้นะครับ เป็นสีนี้เลยนะ ถ้าเป็น Stealth ก็จะเป็นดำแดงดำแดงใช่ป่ะ แต่คันนี้เป็น V-Cross นะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้ดีดียังไง หนึ่ง ราคาที่หายไป สอง เกียร์อัตโนมัติขับสี่ คุณคิดสภาพสะดวกสบายมากๆนะ ถ้าใครต้องการรถสี่ประตูนะครับ ราคาประหยัดนะ แน่นอนนะยอดจัดอะเจ็ดแสน ราคารถขาย ห้าแสน ลูกค้าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ รายได้สองเท่าซื้อคนเดียวจบนะครับ ด้านข้างนะครับ ดูชุดกันชนซะก่อนเป็นไง แนบสนิท แนบเลยโป่งล้อเดิมๆ บางๆ นะครับ ยางกู๊ดเยียร์นะครับ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะ ดิสคู่หน้านะครับ นะ ประตูด้านข้างก็แปะโลโก้ V-Cross มาให้ แปะโลโก้ V-Cross มาให้เรียบร้อย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าและดูครอบกระจกเป็นสีเดียวกันกับกระจังอย่างที่ผมบอก บ่งบอกความเป็น V-Cross ต้องแบบนี้นะครับ บันไดด้านข้างมีให้นะครับ แหลกหลังคามีให้ บันไดด้านข้างมีให้นะครับ จริงๆมันเป็นบันไดเดียวกับ มิว เอ็กซ์ แหละนะ บันไดใหญ่นะ ใช้งานได้แข็งแรงนะครับ ด้านหลังมี sport bar นะครับ ด้านหลังมี sport bar ตรงรุ่น V-Cross เลยนะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ แต่โครงสร้างตัวรถเดิมหมดนะครับ ดูสี บางๆนะสี่คูณสี่นะครับเป็นตัวขับสี่ออโต้นะครับมี sport bar ให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ Isuzu นะไฟท้ายนะครับเป็น Full แอล อี ดี นะเออไม่ใช่เป็น Full แอล อี ดี สิด้านดวงบนเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับดวงล่างเป็นหลอดไส้ นะครับแล้วก็กันชนที่เป็นสีเดียวกับตัวกระจังเห็นไหมกระจังกระจกนะแล้วก็ตัวนี้นะเป็นสี V-Cross แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับแล้วคันนี้เป็นตัว Z p e t ด้วย Z p e t คืออะไรนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะครับดู liner เดิมๆแบบนี้ liner เดิมๆแล้วก็โครงสร้างตัวรถนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ชัดเจนแจ่มแจ๋วทุกจุดนะครับซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้นะมีระบบ อี เอส ซี มีให้เรียบร้อยเสาวิทยุแบบคีปชาร์จเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารตอนสองกัน นะ V-Cross เนี่ย มันจะเด่นตั้งแต่ประตูประตูเป็นสีทอง ประตูเป็นสีทองนะแล้วตัวเบาะเนี่ยเป็น two-tone นะครับตัวเบาะเป็น two-tone นะครับเป็นหนังนะเป็นหนังทั้งหมดแต่ว่าเป็น two-tone นะครับเป็นลายแบบ Kevlar นิดนึง นะรถสวยๆนะครับแล้วก็หลังคา เป็นสีดำพร้อม sound light surround สองจุดนะครับด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วก็ปักโลโก้ไว้ที่เบาะนะคำว่า V-Cross นะปักมาทั้งคู่เลย นะครับตัวเบาะคันนี้ไม่มีฉีกขาดเนียนกริบไมล์แสนสองแต่รถสวยเนียนนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกล้องพร้อมกล้องบันทึกให้นะพร้อมกล้องบันทึกหน้ารถที่อยู่ในนี้เลย นะครับแล้วก็แน่นอนตัวจอเป็นระบบ Navigator นะมีระบบนำทางให้นะครับเป็นจอทัชสกรีนจอใหญ่ นะครับใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะตรงนี้ นะครับแล้วก็ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับแอร์เป็นอัตโนมัตินะเดี๋ยวไม่เห็นภาพอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะแอร์เป็นอัตโนมัติแบบนี้ นะครับนะก็ปรับอุณหภูมิหมุนหมุนเอาได้นะครับ หน้าจอเป็น Navigator นะครับ มีทุกอย่างที่ต้องมีนะครับ นะรถสวยเดิมนะครับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะปรับ Tiptronic บวกลบได้ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นที่เข้าเกียร์ สี่นะมันจะมี two high four high แล้วก็ four low plus นั่นเอง plus push ดิไม่ใช่ plus คือเขาบอกว่าให้กดลงแล้วก็หมุน ตัวนี้ปรับมาตัวนี้ไม่ต้องหมุนเอ้ยไม่ต้องกดแต่ถ้าจากตัวนี้จะปรับมา four low เนี่ยต้องกดปุ่มมันลงกดปุ่มมันลงแล้วก็หมุน นะครับนะพวงมาลัยเป็น full multi function แบบนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อย เห็นไหม นะครับเราล็อกความเร็วมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับก็ต้องบอกว่ารถเดิมสนิทเลยนะครับป้ายแดงมือเดียวกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับ สีเทาสีขาวเรามีหมด นะครับแต่คันสีขาวปีสิบเก้าแต่คันนี้ปีสิบแปด นะครับปีสิบแปดราคาก็ drop ลงมาหน่อยเหลือ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ดูห้องเครื่องเป็นไง เนียนกริบ เนียนกริบเนียนทุกตรงนะครับ หัวนงหัวน็อตเป็นไงครับ เนียนนะเดิมเดิมแก้มเป็นไงเดิมเดิมหมด นะครับคานหน้านะดูน็อตไม่มีขยับเลย นะครับ เดิมสนิทเครื่องยนต์ สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อเอาอยู่แน่นอนนะครับ ทุกสภาพถนนทุกสภาวะทุกพื้นผิวนะครับ ต้อง V-Cross ต้องยกให้เลยนะครับคันนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยตามเบอร์หรือลิงก์ด้านล่างนั่นเองนะครับ อยากดูรถทดลองขับก็เข้ามาเลยที่บริษัททอโต้นะครับ สุวินทวงศ์หกสิบ แล้วพบกันได้เลยครับ